ครับสวัสดีครับผมวันนี้เราก็ มาดูวิธีการเจาะน้ำเหมือนเดิมครับผม เจาะด้วย ระบบ แอร์นะครับหรือเจาะด้วยระบบลมนะครับผม นี่ก็ วันนี้ทำการเจาะอยู่ที่จังหวัดอุดรธานีครับอำเภอหนองหาน เราก็ได้เจาะบ่อวันนี้เจาะบ่อหกนิ้วครับผม ลูกค้าท่าน ต้องการใช้เพื่อการเกษตรครับ ปลูกหญ้าปลูก ต้นมงต้นไม้ในสวน ในไร่เขาครับผมก็เลยทำการเจาะบ่อหกนิ้วครับ ครับ เดี๋ยวก็ อันนี้คือเจอตาน้ำนะครับ เดี๋ยวถ้า ตอนที่ จะบำบัดบ่อล้างบ่อให้น้ำใสน้ำสะอาดนี่จะ เดี๋ยวจะทำคลิปอีกทีนึงนะครับว่าวิธีล้างบ่อบำบัดบ่อ เขาจะทำกันยังไงถึงจะ ได้มาตรฐานนะครับต้องเดี๋ยวจะทำคลิปให้ดูอีกทีนึงนะครับ คลิปนี้ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผมครับสวัสดีครับ ครับต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ <coughs> นี่ก็ ทำการเจาะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็คือวิธีการบำบัดบ่อบำบัดบ่อนะครับล้างทำความสะอาดบ่อนะครับ ก็จะล้างเจาะ ที่ จบไปที่เจ็ดสิบสองเมตรครับ เราก็จะล้างล้างจนถึงก้นบ่อเลยครับ ล้างทำความสะอาดครับตอนนี้ก็ล้างล้างไปประมาณนึงแล้วครับน้ำก็เริ่มจะใสแล้วครับ แต่ก็ล้างไปเรื่อยๆครับจนกว่าน้ำจะใสครับนี่แหละครับ ถ้าสนใจก็ติดต่อเราได้ครับศูนย์ แปด เก้า สอง เจ็ด แปด สี่ สอง ห้า ห้าครับผม ก็ ยินดีให้คำปรึกษาครับ เรื่องบ่อบาดาล น้ำเค็มน้ำยังไงก็โทรปรึกษาเราได้ครับผมยินดีให้คำปรึกษาลูกค้าครับ ไม่เป็นไรครับไม่จ้างไม่ว่าอะไรครับ ขอให้ปรึกษากันก่อนก็ได้ครับไม่มีปัญหาอะไรครับยินดีให้คำปรึกษาครับผม ก็ช่วยๆกันไปครับยุคข้าวยากหมากแพง ราคงราคาก็มันก็อยู่ที่หน้างานครับ ต้องถามช่างก่อนว่าหน้างานอำเภอที่ท่านอยู่จังหวัดที่ท่านอยู่เป็นยังไง คือราคาไม่ตายตัวครับมันอยู่ที่อยู่ที่ยากง่ายอยู่ที่หน้างานครับ เพราะชั้นหินชั้นดินแต่ละพื้นที่ไม่เหมือนกันครับก็เลยมันมันฟันธงไม่ได้ว่าราคาเนี่ย มันจะอยู่ที่เท่าไหร่ความลึกความตื้นของบ่อนะครับไม่เหมือนกันครับแล้วก็พวกเรื่องสเปคบ่อลูกค้าจะเอาบ่อกี่นิ้วจะใช้วัตถุประสงค์ของการใช้น้ำเนี่ย เราจะใช้ยังไงก็แล้วแต่สเปคแล้วแต่ลูกค้าความต้องการของลูกค้านะคุย มันต้องคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งครับผม คลิปนี้ก็จะขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อน